อึ้งมาก <laughs> อีดอกตอนแรกกูก็เจอคาทัสแต่เดี๋ยวนะทำไมทีมฉันมี Diamond 3คนแล้วทีมนู้นมี Diamond 1แต่มี Challenger อยู่ฝั่งนู้น Master Grand Master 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 Challenger ฮะคือเขาแบ่งกันยังไงอ่ะเขาแบ่ง Elo หรือเขาแบ่ง rank กันยังไง ถ้านับแต้มกันแต้มฝั่งฉันน้อยกว่านะแต่ประเด็นคือ วาย mid lane อีดอกไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะจริงหรอกมั้ง <laughs> คิดว่านะ วาย mid lane จับเลยเวล6แต่เกมนี้เรามีอีเวอรีนอยู่ถือว่าน่าจะได้อยู่แหละมั้งอีเวอรีนเพราะตัวบางชีเยอะอยู่นะ ตัวจับอีเวอรีนก็ไม่ค่อยจะมีฉันไม่อยากเข้าไปอ่ะเข้าไปดิฉันว่าฉันตายแล้วนะ ไม่ถึงดิอีเหี้ย กูไม่สน อ๋อกูว่ากูตายแน่เลยงานนี้ ทำไมทีมเรามันไม่มากันอ๋อทีมเราอยู่ข้างล่างกัน ขอกลับเลยแล้วกันฉันจะกดออก ฉันจะกดเลือดทำไมแต่อีเวลินได้ก็ถือว่าไม่แย่นะชีสามารถไปซื้อ Dark Seal มาก่อน คือวายความที่มันแบบ มีชาร์จก่อนอะเราก็เลยแบบสู้กับนำมันนางได้ง่ายอยู่เพราะว่าเราผลักเนาะ ชีชาร์จปุ๊บเราก็ผลักออกอันนี้คือภาคทฤษฎีนะ ภาคจริงไม่รู้ว่า อะไรอะทำไมล้านรถไม่ได้โอ้ยอีดอกลาคีบไม่ได้แล้วนี่ขาวตีไวมาเนาะ หลังๆนี้ฉันรู้สึกฉันลาคีบได้บ้งมาก อุ้ยไปช่วยอยู่จ้าอีเวลินคาถาดีมากฉันจะฆ่าแกเอง กูไม่ได้ assist แต่เลย อ้อยอีเวลินตายโหง ถือว่าชีแฟตก็ไม่แย่นะแก ฉันไม่ได้ assist อะ <laughs> ฉันควรได้ฆ่า อุ้ยอุ้ยกูว่าละอีดอก กูว่าละกูต้องโดนมุกนี้ <laughs> โอ้ย มา first time มาก่อนค่อยเบิร์ช อุ้ยถึงกูอยู่เหรอ ทำไมป้อมไม่ตีให้หน่อยอะ ทำไมป้อมไม่ตีให้หน่อยอะ อุ้ย แฟดไม่ทันโอ้ยแฟดไม่ทันนิดเดียวอ่ะฉันแฟดไม่ทันอ่ะฉันจะเลี้ยงคลิปก็เรื่องของมันเถอะนะฉันจะไปแก๊ง โอ้ไม่ได้หีเลยกู กลัวอีวายมันดักขออนุญาตเดินกลับบ้านแล้วกัน วายไปบนจ้า คือฉันติ๊กนะ วายมันเดินแล้วมันได้อ่ะกูเดินแล้วกูไม่ได้อีดอกแอบหงุดหงิดเหมือนกันนะเวลาเดินแล้วมันไม่ได้อะ แทนที่ฉันควรจะได้อะไรสักอย่างกลับแปลว่าอ๋อฉันไม่ได้เลย เอา มาสิอีเคสลีไม่รู้เรื่อง สัตว์ไปเลย โอ้คนละตัวกันเลยอีดอกเอ้ย หาอีเชนไม่ตายอีกหรอประเด็นหลักคือเชนไม่ตายโฮ้ คืออะไรงงมากงงมากว่าเชนไม่ตายอ่ะ โอ้โห ดีนะอีเวลินมาอีดอก อุ้ย นั่นกูว่าละ คือเบิร์ดไม่ตายอีกแล้วอะคืออะไรอะ และอีวีเดนก็ติ๊กอยู่ว่าระวังระวังอีนี่ก็ยังมั่นอะไรวะหรือลูลูมันบัฟหรอ คือกูฉันเบิร์ดไม่ตายสองรอบแล้วงงอันตีฉันอะแล้วมึงไม่กลับไปเลนมึงละอีดอก คีปกลางกูมันก็แบบก็ไม่จำเป็นต้องเคลียร์ขนาดนั้นไหม โอ้ย ไม่มีใครไปช่วยมึงได้ค่ะมั่นแบบนั้นอะ แต่ที่หนูจะถอยหนูก็มั่นไม่หยุดจังหวะที่ควรถอยวายมาก็รู้อยู่แล้ว โหเกือบไม่ตายอีดอกเฮี้ยมากเกือบไม่ตายเนาะ มามันตายไปมันตายมาเร็วมาเร็ว คือนี่แอบงงใจอยู่นะว่าทำไมถึงเลือก เอาโชแกตไปเจอเชน <laughs> คือจริงๆอ่ะโชแกตชีดาร์ฟที่หลังด้วยนะ แล้วโตเวทอ่ะ โชแกตเป็นตัวคนดาร์ฟหลังสุดแล้วโตเวทคือทั้งทีมอ่ะแก แต่เลือกที่จะเอาโชแกตมาเจอเชนทั้งที่เชนคือมีตีตามเปอร์เซ็นต์เลือด เมืองยาแถวเนี้ย อีดอกอีนี้ไม่รู้เหี่ยอะไรเลยหลายรอบแล้วโชแกตอะไม่ไปนะแก เพราะว่าฉันรู้สึกว่า
Has been slain. Ally has been slain.
คาให้คา จังหวะนั้นฉันไม่มีอันตีอ่ะเสียดายว่ะ ไม่เป็นไรกลับ อุ้ยอีเตี้ยลูลู วะ สวยงามมากเมื่อกี้ฉันเหมือนไม่เห็นวาย โอ้ยอีเหี้ยกูตายฮะ อีเหี้ยเอ้ย คือก็รู้อยู่มันดับกูจะไปทำไมวะ มันไม่ตายโหงในสภาพ ดูอีมันนะดูอีมันนะนี่สภาพอีมันค่ะ โอเคยังรอดอยู่ โอเค เก่งเกินร้อยสาวน้อยคนมั่น สิ่งดีๆมีไว้สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะสตันไม่โดนอีบายอ่ะไปอยู่ มึงระวังวายเด้อ โอ้ยกลับออกอันนี้ดีกว่าการ skill ทำไมนามิต้องชอบไปตายคนเดียวทั้งที่ตัวเองเป็น support ไม่ยอมไม่ยอมขอร้องเหอะอย่ายอมไม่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 ขอร้องอย่ายอมเราชนะได้ถ้าพวกมึงเลิกโง่เลิกเดิน โอ้ยอีเวลินไม่มา มังกรน่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย นามิหนูอย่ามั่นนะลูกตายอีกกู ถ้าพวกมึงเดินโง่อีกนะกูคลิปนี้กูชนะกูแพ้กูจะเอาลงหมดหรอกอีดอกเอาประจานพวกมึงนี่แหละเดินเดินแต่อะไรก็ไม่รู้ มาสิมาสิ เบิร์ดมึงก่อนเลยอุ้ยโดนแท็บ โอ้ย ไปแดกมาหน่อยสิ ไม่ได้ละตายละเดี๋ยวมันจะอันติโอ้ my god โอ้ย ชามันชามัน โอ้โห ไม่ไหวอยู่ดีหรอ อีวายอีตอนแหละ โอ้โหแม่งเอ้ย แล้วอีเวนไปไหนอะหนูชามแล้วหนูเดินไปไหนลูก เอาให้ได้นะโอ้ยสวยแรงอยู่ทำถึงอยู่ อ่ะ โอเค เออผิดที่กูเองเลยที่ไม่ดูแมปว่าชีถอยไปแล้ว ฉันคงไม่อยากบวกกับหล่อนหรอก ระวังนะ เบิร์ดไปเลยอีดอก เอ้าอินามิไปทำอะไร เขากลับมากันบ้านกันโอเค ดีนะอีเวลินทำได้แกถอยได้ปะ ถอยได้ปะ ถอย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 อย่างเดียวเลย โอ้ยก็บอกให้ถอยก็บอกให้ถอยก็ไม่ยอมถอยกันหนูไปบอกกันทำไมลอก อ๋อ ทางทีมบ้างนะคะ ทางทีมบ้างนะคะพี่ คือไม่เข้าใจเลยแบบจะให้ฉันติ๊กถอยทำไมในเมื่อพวกแกไม่ยอมฟังกันบ้างเลยอะ คาถาทำอะไรอะ คือ มันโอ้อินามิไตหงสภาพนี้จะได้หรอแกว่าได้ไหมแกว่าได้ไหม โอ้ยโอเคได้อยู่อีกป้อมหนึ่งเหรอโอเคได้ฉันไม่มีการโล่กัน skill อะกลัวโดน มันชี้ได้บอ โอ้โหมันไม่ตายให้แดกมัน ไอ้เวลินหนูไปเอาตัวบางๆค่ะลูกอีไปเอาตัวบางๆนะอุ้ยทำถึงไหม ทำถึงไหม เออเลิศเอาตัวบางๆให้ สมใจฉันละพอใจละไม่เอาอะไรละ สวยทำถึง ฉันจะไม่ตายเอาใช่ไหม โอ้ยคือเชนมาตัวเดียวคือเราก็ทำหาอะไรมันไม่ได้หรอก โอ้โหแรงมาก แกว่าเราถอยกันก่อนดีกว่าไหม <laughs> มันดันไม่ขึ้นว่ะ <laughs> เชนอึดมากเลยอ่ะ เออเอาสวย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  อะไรเนี่ย โอ้ยมันวิ่งไวกันจังวะ ตีแม่งเลยอีสัตว์มันจะตายกูไหมไม่ตายอีก โอ้ยไม่มีโล่ โอ้ย กลับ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 มันไม่ได้สักทีอ่ะ เกมนี้ฉันไปนิดนึงนะกูกลับแล้วกูไม่สนไม่อยู่ฉันไม่หลอกเจาะก่อหรอกมันเลยแบบไม่ค่อยแรง คือบาดหลายๆอุ้ย
Team has destroyed a turret.
ว่าตายนั่น ทิ้งเลยทิ้งเลย อ๋อไม่ต้องทิ้งก็ได้ อีนั่นหลบไม่ได้จบ โอเคสวย ฉันต้องรักษาระยะไว้ก่อนแดงมันสิ สวยมาก ไม่แย่ไม่แย่ฉันต้องรักษาระยะไม่งั้นวายยิงฉันตายหาตายโหงเนี่ย มึงกูว่าเราไปดันเลนอื่นไหม กูมันดันเลนล่างให้แล้วกัน โอ้ยวิลินทำถึงมากเกมนี้ มึงไปช่วยจ้ะ จะออเหรอมันจะออได้เหรอ เออออได้เฉยเลย ไปก็ได้ หุยแกชนะได้แปลว่าฉันอ่านเกมผิด โอเคสวยเกมนี้นะเอาจริง คือฉันนะแล้วคนอื่นก็ด้วยเกมนี้บ่นมากเป็นพิเศษเลย ยังไงก็ชนะอยู่ดีนะจ๊ะจีจี้จ้า เกมนี้เราก็ต้องยกความดีความชอบให้อีเวลีนละกัน ถึงแม้จะมีหลายๆช็อตที่แบบ ทำไมพี่ไม่ตาม แต่พี่ก็ตามโอเคถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะจ๊ะ อุ้ยเราได้ S อีกแล้วถือว่าทำถึงนะ S ไม่ใช่ฉันได้ S และเอเวอรีนได้ S ลบจ้ะ เรามารุ้น damage กัน อุ้ย damage หีมามาก 40,000ยังได้ทำไป 60,000เกมนี้เอาจริงๆนะคือไม่อยากจะบวชไม่อยากจะบวชอีกว่ะ ไม่อยากเอ้า ไปเลยเหรอ GG แล้วจ้ะขอบคุณทุกคนนะที่ ดูมาถึงตอนนี้บ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย